บอลอยู่ในการครอบครองของบุรีรัมย์เป็นส่วนใหญ่นะครับครับไหลมาจังหวะนี้ สุประชัยล็อกเข้าขวาล็อกอีกทีหนึ่งแล้วยิง โอ้โหเข้าไปแล้วครับอย่างสวยเลยครับสุประชัยใจเด็ด1-0ครับนาทีที่8เท่านั้นเอง
โอกาสยิงครั้งแรกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็เป็นประตูทันทีครับ จากลูกยิงไกลที่เฉียบขาดมากๆนะครับของสุภชัยใจเด็ดครับ ทางขอนแก่นยูไนเต็ดครับไปเปิดพื้นที่ให้กับ เจ้าอาร์มสุภชัยครับ ฤดูกาลนี้ฟอร์มร้อนแรงมากครับ เป็นปีที่เจ้าตัวนั้นทำประตูในรีโวไทยลีกได้มากที่สุดในชีวิตครับ ชมภาพช้าจังหวะที่โยกหลบหนี2คนมีช่องแล้วซัดลูกนี้ครับย้อนทางเข้าทางเสาแรก จิรวัฒน์วังทพันธ์พุ่งไม่ถึงครับ
โอ้โหยิงอย่างเฉียบเลยครับสุประชัยใจเด็ด ล็อกจนหาช่องว่างที่จะยิงได้ครับแล้วเสียบหน้าต่างเลยครับ
เป็นประตูที่ 6 นะครับของสุภชัยใจเด็ด ในฤดูกาลนี้ขึ้นมาเท่ากับสเมโรซ่าเลยนะครับ ถือว่าฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวนี้ยิงได้ 5 ลูกมากที่สุดแล้วนะตั้งแต่เล่นในลีกสูงสุดมาแต่ปีนี้เพียงแค่ 14 นัดเจ้าตัวยิงไปแล้วถึง 6 ลูกครับ